ค่ะเอารับอีกหนึ่งสายสวัสดีค่ะคุณสุชาดา
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะอาจารย์
ฮะคุณสุชาดาเคยโทรดูกันดูดูเคยดูกันหรือยัง
ออกประจำเลยค่ะ
ประจำ
ดูดูรายการผมบ่อยใช่ไหม
ดู ดูดูรายการของอาจารย์นะดูมานานแล้วแล้วโทร้ไม่ติด
โอ
โทรไม่ติดเลยใช่ไหม
เออแล้วแล้วไงได้ดูวิดีโอบ้างหรือเปล่าวิดีโอที่ผ่านผ่านมาเนี่ย
ฮะเคย ดูจ้ะดูดูทุกตอน
เป็นไงบ้างสนุกสนานไหม
สนุกแล้วพอดีประมาณว่าเออเมื่อเสาร์ที่แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส ไป
อ่า
ค่ะ
ไปบอกกับอาจารย์ว่า เออ ดูรายการของอาจารย์แบงค์ไม่เคยผิดหวัง
อืม
ยอมรับว่าได้ความรู้ดีๆมาก
อ่า
ค่ะ
เนาะ ไม่เคยได้ดูก็ดูไม่เคยได้รู้ก็รู้ทุก
อืม
โอ้สาธุขอบคุณ
เรื่อง
ค่ะโอ
ขนลุกจะร้องไห้
ขอข้อบคุณอาจารย์แบงค์ที่เพิ่มเติมความรู้ให้เนาะ
ค่ะ
เออความรู้เรื่องเทพใช่ไหมเรื่องเทพใช่ไหม
จ้าแล้วก็จะบอก อะไรนะคะ
เรื่องเทพหรือเรื่องกฎแห่งกรรมความรู้เนี่ยที่ว่าเนี่ย เรื่องกฎแห่งกรรมหรือเรื่องเทพ
เรื่องเทพอะค่ะ
เรื่องเทพด้วย
เรื่องเทพ
จ้าเรื่องเทพเรื่องกฎแห่งกรรมก็จะดูทุกวันเสาร์รายการของ
อ๋อ ครับ
อ
เอออ๋อดี
อาจารย์
ืม
มากเลย
ค่ะ
เนาะแล้วก็
นะ
นะคะ
เมื่อกี้โทรไปบอกลูกลูกอยู่ลพบุรี
ค่ะ
บอกว่าให้ลูกอะเปิดช่อง S Channel
ค่ะ
ดูอาจารย์แบงค์สิดูรายการอาจารย์แบงค์สิ
อือ
เออ
ลูก
หือ
นะ
พอดีวันนี้เป็นวันหยุดของเขา
อ๋
เขาก็เลยมี
เออ
อ
โอกาสที่จะได้ดู
ค่ะ
ถ้า
เออ
โหดีใจจังเลยมีแฟนเพิ่ม
เกิดปกติแล้วปกติแล้วก็จะหยุดแค่วันอาทิตย์
อ
อืม
ื ม
ครับ
ค่ะนะคะถ้ามีโอกาสวันหยุดถ้าหยุดบอกก็ถ้าหยุดวันเสาร์ก็ดูรายการเราเนอะ
ใช่แล้ว
จ้าพอดี
จะได้ได้ความ
ครับ
แบบ
รู้เรื่องเรื่องเทพแล้วก็เรื่องกฎแห่งกรรมด้วยส่วนใหญ่
อ่ะฮะ
ใช่
น้อยนักที่เขาจะได้หยุดวันเสาร์
อ
เออขอบคุณมากเลย
ืมค่ะนะคะ
นะคุณคุณสุชาดาใช่ไหม
จ้า ว่าไงคะ
เออคุณสุชาดาอายุเท่าไหร่แล้ว
อ่าย่างห้าสิบสามค่ะ
ย่างห้าสิบสาม
มีถามจริงๆนะอาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่ว่าผมพูดตามที่ผมเห็นมีคนในตระกูลของคุณเนี่ยเคยกินงูบ้างไหมทำไมเห็นงูวะ
ไม่รู้ว่าไม่อ๋อตัวเองค่ะ
ฮะ เคยกินงู
ฮะพี่สุ
ตัวเองค่ะ
ใช่ไหม
พี่สุชาดากินเหรอ
กินค่ะ
มันเห็นอาฆาตอยู่อ่ะ
กินง
ไงไม่ทูราบอะค่ะแบบว่า เออเราก็ไม่รู้ว่าเนาะเห็นเขากินกัน
เพราะว่าตอนที่คุณพูดมามันเป็นเสียง ไม่ใช่เสียงขึ้นนะมันเป็นเสียงของงูออกมา
เหมือนเขาพ่นเหมือนพ่นพิษเหมือนแบบขู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเหมือนเป็นเสียงของงูอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจกินน่ะเห็นเขากินก็จะ
เออ ไม่ได้ตั้งใจกิน
แล้วกินยังไงแล้ว
อยากกิน
แล้วอร่อยไหมอร่อยไหมไม่ได้ตั้งใจ
กินยังไง มีคนเอามาให้
อร่อย
กิน
เหรอ
มากๆค่ะ
อร่อยมากๆแต่ไม่ได้ตั้งใจเลยใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจแบบประมาณว่า
ไม่ มีคนเอามาให้เหรอ
เห็นเพื่อนๆ เพื่อนๆเขากินกันก็เลยขอชิมหน่อย
ฮะ เออ อ๋อแล้วกินกินเรียบเลยไหมกินหมดจานเลยไหม
อ๋อ
หมดจ้า
หมดจ้า
ไม่ได้ตั้งใจ ไอ้ที่บอก
มันอร่อยอาจารย์
มันอร่อย
ถ้าไม่ได้ตั้งใจก็คือต้องกินไปโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเนื้องูอันนี้ไม่ได้ตั้งใจแต่รู้ทั้งรู้ก็ยังกินอันนี้มันบาปแล้วคุณก็จะต้องมาป่วยนะต้องระวังนะป่วยปวดหลังปวดหัวปวดตามตัวมันงูมันเลื้อยอยู่ตามตัวคุณน่ะ
อืม เป็นเนื้องู อืม
เป็น
โอ้เห็นไหมล่ะอาฆาต
แล้ววันดีคืนดีงูเขาก็มาหน้าบ้าน
เห็นไหม
โอ้เหรอ
แล้วแปลกใจมาอาจารย์แบงค์เห็นได้ไง
บางทีเขาก็เข้ามาในบ้าน
ขนลุก <laughs> นึกถึงงูแล้วขนลุก
ฮะแปลกใจไหมว่าอาจารย์แบงค์เห็นได้ยังไงแปลกใจไหม
แปลกใจเลยสิว่าอาจารย์รู้ได้ยังไงอาจารย์เห็นได้ยังไง
ฮะ โอ้เห็นสิมันมาพ่นแลบลิ้นแลบลิ้นอยู่เนี่ย
เออรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วแล้วจะทำยังไงล่ะอาจารย์
อยู่เนี่ย เราได้ยินจากหูทิพย์ไงแล้วก็เห็นเป็นภาพขึ้นมาเลยทำยังไงก็ไม่ต้องกินอีกแล้วก็
อืม
แล้วก็ทำบุญให้เขาเรานั่งสมาธิกรรมฐานบ่อยๆทำบุญอะไรก็ได้สังฆทาน
ไม่ไม่ได้ ไม่ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ทานมานานแล้วงูอ่ะ
เออ
ไม่ไงที่เราเคยทานไปอะค่ะอื
มันเป็นสัตว์ไม่ไม่เป็นมงคลแล้วมันเป็นสัตว์ของถ้าเป็นอินเดียเขาไม่ให้กินเลยเพราะว่าเป็นบริวารของพระศิวะด้วยมันก็ถือว่าเป็นบ่ริวารของเทพเจ้าก็ถือว่าถ้าเป็นคนไทยความเชื่อก็คือเป็นเป็นเจ้าที่หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ม ใช เจ้าที่อือหือ
ใช่ไหมครับก็จะ
ไม่ใช่แล้ว แล้วอาจารย์ตัวเองเนี่ย
มันจะส่งผลหลายเรื่องเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินเรื่องจะไม่ดีแล้วอุบัติเหตุก็ต้องระวังด้วยเพราะว่างูพวกนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยให้นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เขาบ่อยๆถือศีลให้เขา
อือหือ ค่ะ
แล้วก็แบบประมาณว่าเคยกินมังสวิรัติประจำ
ถือศีลแปดบ้าง
จ้า
เออ
แล้วทำยังไงขณะที่กินเรากินมังมังสวิรัติอยู่แล้วเราจะอุทิศให้เขาได้ไหม
แล้วอุทิศบุญไปให้งูทั้งหลาย ได้ได้บอกว่าขอบุญที่ข้าพเจ้าเอ่อกินมังสวิรัติอยู่นี้ขอขอให้
ทาน
อะไรนะขออุทิศบุญให้กับบรรดางูทั้งหลายงูอะไรครับงูอะไรที่กินเนี่ย
ขอเรียกอืม เป็นงูเออ
งูอะไรงูโอ
งูเห่าค่ะ
โอ้
้ย
ย
นะงูเห่าเลยใช่ไหม
งูเห่า
<laughs> จ้า
อ๋อไม่น่าไม่น่าทำไมเราเห็นเป็นเป็นเสียงขู่เหมือนงูเห่าอ่ะเพราะงูอื่นถ้างูเหลือมมันไม่ขู่อย่างนี้ไง
ใช่ งูเห่า
งูเหลือมมันไม่
อาจารย์ขนลุกเลย
นะ
งูงูเหลือมมันไม่มีเสียงฟอฟอไง
งูฟอฟองูเห่าเขาจะฟอฟอ
ถ้า ถ้าที่เราได้ยินเสียงแสดงว่างูเห่าถูกแล้วมันฟอฟอฟูฟูอย่างเงี้ยแสดงว่างูเห่า
ขนลุก เออ
ขนลุกเลยเนี่ยอาจารย์คุยกับอาจารย์นะขนลุกเลย
ตัวเดียว แล้วทำไมกินแล้วมันไม่มีพิษเหรอ
ไม่ใช่พี่สุชาดาลุกอะหนูก็ลุกเหมือนกันตอนนี้
ฮะ เนื้อเนื้อมันไม่มีพิษ
จริงๆเพราะว่าปกติเมื่อเมื่อสองเดือนก่อนนะงูเห่าอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
อ่า
เขาเข้ามาแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเขามานอนขดอยู่เฉยๆแล้วมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะ
ค่ะ
งูฟางค้อนตัวเข้าแขนนะอยู่หน้าบ้าน
โอ้
โอ้ยนี่งูวนเวียนมากเลยนะบ้านเนี้ย
นะแล้วเป็นไงเชื่อกฎแห่งกรรมหรือยังว่ามีจริงน่ะ
เชื่อจะเชื่อ
เนาะเชื่ออยู่แล้วแต่มาเจออาจารย์แบงก์ก็ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ว่าวิญญาณหรือเจ้ากรรมนาย่เวรมันมี
ใช
อ
จริงๆนะครับใช่ไหมื
ม
ใช่แล้วยิ่งมาดูสิวิดีโอของอาจารย์แล้วยิ่งโอ้โหมันแน่นอนเลยอ่ะกงกรรม
เออมันไม่
แน่นอนเลยใช่ไหม
กงเกวียนเนาะ
เออ
อือหือ
นั่นแหละนะของพี่ไม่ต้องถามอะไรเลยผมก็เห็นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะใช่ไหมพี่ยังไม่ทันถามอะไรเลยผมเห็นแล้วเพราะเสียงงูมันมัน
จ้ะ อืม
ฟอฟอเลยอ่ะ
ซ้อนอยู่ในตัวเสียงพี่อ่ะมันฟอฟอฟูฟูฟอฟอแลบลิ้นอยู่เนี่ย
อืม เพราะฉะนั้น
จ้า
เออ
อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะทำบุญอะไรก็ตามก็แผ่เมตตาให้กับงูเห่าที่เรากินให้กินเข้าไป
ใช่ มีกรรมนี้กรรมเดียวแหละไม่ใช่อดีตชาติหรอกไม่ต้องดูอดีตชาติหรอกดูอันนี้แหละนะอันนี้แม่นสุดแล้ว
อืม ค่ะ
เนาะอย่าให้เอออย่าให้ทายเยอะเลยเดี๋ยวเจอกรรมเยอะ
จ้าจ้า
อืม
เอาเอาอันนี้อันเดียวก่อน
จ้า
ไม่หรอกนะ
นะครับนะขอบคุณมากเลย
จ้าจ้าสวัสดี
ขอบคุณนะคะ
นะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
เออเออแล้วภาพ
อาจารย์
เดี๋ยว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 พี่สุชาดา
ภาพแป๊บนึงอย่าเพิ่งวาง
ว่าไงคะ
ทำไม
อาจารย์ให้ภาพมอบภาพให้พี่สุชาดา
ทำไม อ๋อให้เลยให้เลยให้ภาพนี้เลย
ขอบขอบคุณค่ะ
ภาพพระแม่อุมา
พี่สุชาดา หนูขอเบอร์โทรศัพท์พี่สุชาดาไว้ด้วยนะ
เพราะว่าภาพพระแม่อุมานี้มีงู
พี่
มี
อ่าพี่ให้ไว้
ให้กับน้อง
<laughs> เดี๋ยวให้หลังไมค์เนาะ
ได้ให้หลังไมค์
เพราะภาพพระแม่อุมามีงูเห่าห้าตัวอยู่บนหัวท่านน่ะเห็นไหมลองสแกนไปเออลองเลื่อนไปเห็น
อืม
จ้า
ไหม
ขอบขอบคุณมากๆเลยอาจารย์ขอให้เจริญอาจารย์เจริญเจริญขึ้นเนาะ
นะ เจ้ากรรมนายเวร ครับ เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้
แล้วก็ชอบพระ
อืม
นะครับจะได้โทรกลับไปทำ
พิฆเนศที่บ้านอาจารย์น่ะ
อะไรนะ
ชอบพระพิฆเนศที่บ้านอาจารย์น่ะ
ชอบพระพิฆเนศ
อยู่อยู่จากอยู่จังหวัดอะไรไกลไหมมามาบ้านอาจารย์แบงค์ได้ไหม
ไปไม่ได้ที่อาจารย์อยู่ลพบุร
วะ โอี้ย
โอ้ลพบุรีลพบุรี
ไม่เป็นไรคุณคุณพี่ก็ขี่ลิงมาเซ
ไอ้ยะ
นะคุณพี่ก็ขี่ลิงลพบุรีมาเซนะ <laughs> ขอบคุณมากสำหรับวิทยาทานนะครับ
ชอบอึ้งอึ้งมากๆเลยอ่ะเห็นแล้วแบบ
นะสำหรับ
แบบปลื้มอ่ะ
ค่ะ
อขอให้บุญที่พี่เผยแพร่เป็นธรรมทานนี่นะครับจงส่งผลให้กับงูเห่าทุกตัวที่พี่กินนะครับ
อือหือ
นะขอให้อโหสิกรรมให้พี่สุชาดาด้วยนะครับ
ค่ะ
นะสาธุ
สาธุค่ะ ขอบคุณพี่สุชาดาด้วยนะคะ ถ้ามี
ครับ
จ้า
โอกาสถ้ามาก็ได้ก็ขอเรียนเชิญนะคะ สิบห้า
ใช่แล้ว
จ้า
กันยายน วันนี้ขอบคุณมากค่
สาธุขอบคุณจ้าอาจารย์สวัสดี
ขอบคุณ
ะ
จ้า
ครับเออเพราะว่าเขาเป็นประโยชน์ไงเขาเป็นประโยชน์ต่อคนทางบ้านเขาไม่ต้องเออส่งเอส
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ได้เห็น
เอ็ม เอส หรือแสดงความเห็นอะไรแล้วก็ให้ภาพนี้ไปเลย
อือหือ ภาพนี้ไปเลยนะคะ อาจารย์ถ้างั้นอยากจะให้อาจารย์นะช่วยบอกความหมายของภาพนี้
ใช่แล้ว
ให้คุณผู้ชมที่อาจจะเพิ่งเปิดมา
ความหมาย ความหมายก็คือไม่มีความหมายก็คือเป็นพระแม่อุมาปางใหญ่ที่สุดในบรรดาพระแม่อุมา
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่ามีมีแปดกรป้า
ใช่คือใหญ่ที่สุดแล้วคือจริงๆพระแม่อุมาที่วัดแขกสีลมมีแค่สี่กรคือพระกรคู่หลังที่ถือ
สี่กร อือหือ
อ่าอ่ากองกับงูเห่าแล้วก็มีบ่วงเชือกเนี่ยมีแค่คู่หลังกับคู่หน้าที่ถือตลับเอ่อเขาเรียกว่าถ้วยเลือด
ค่ะ ถ้วยเลือดอืม
กับดาบ มีแค่คู่หน้ากับคู่หลังคือสี่กรแต่ปางนี้พิเศษเพิ่มอีกสี่กรเป็นแปด
ค่ะ อือหือ
นะฮะดูเองว่าเพิ่มยังไงมีดอกไม้มีกระดิ่งมีคันธนูมีมีตีศูนย์เสียบเอ่อมีมะนาวเสียบอยู่ตรงยอดตีศูนย์
แปดกรเลย กระดิ่ง ค่ะ ค่ะ
นะทำไมต้องมะนาวด้วย
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิหลายคนสงสัย
มะนาวมันเปรี้ยวไงมะนาวมันเปรี้ยว
อ่าฮะ
นะความเปรี้ยวนะความเปรี้ยวมันจะเหมือนกับ มันจะเหมือนกับจะเขาเชื่อว่าล้างบาปได้อะ
อ๋อ
เออล้างล้างล้างสิ่งที่ไม่ดีล้างสิ่งเป็นมงคลสิ่งที่ไม่เป็นมงคลได้
ล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป ไม่เป็นมงคลอือหือ
นะครับเออ
ค่ะนะคะ เอาละนะ